แบบ ก็อยากรู้ด้วยความว่าอยากรู้อืมก็เลยถามก็เลยถามไปแล้วซึ่งคุยได้คุยได้ง่ายเพราะว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันพอดีอะไรเงี้ย
ด้วยความอยากรู้ทำให้หญิงสาววัย ยี่สิบ ต้นๆรายนี้ตัดสินใจขายไข่ของตัวเองและก้าวสู่วงจรค้าไข่อย่างจริงจังตามคำชักชวนของเพื่อนในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กคำยืนยันจากเพื่อนรอบข้างให้ความสบายใจว่าธุรกิจนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดทำให้เธอเชื่อใจที่จะไปพบกับนายหน้าผู้รับซื้อและผู้ที่ต้องการไข่ไปปฏิสนธิซึ่งเป็นคนจีนทั้งคู่การนัดพบครั้งนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวโดยเป็นการพูดคุยส่วนตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
เขาก็จะดูรูปดูแบบประวัติอะไรเงี้ยของเราไปดูหน้ารูปร่างลักษณะถามประวัติละเอียดมากถามว่ามันเหมือนคล้ายๆว่าวัด ไอ คิว เราด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่า เขาได้เขาได้ไข่เราไปอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องเป็นลูกเขาแล้วเขาก็แบบอยากให้ลูกเขาแบบอืมเก่งดีแบบลูกคนนึงอะเนาะเสียเงินไปแล้วอะไรเงี้ย
วิธีการคัดเลือกลักษณะรูปพรรณสันฐานลูกค้าชาวจีนจะดูที่หน้าตาสีผิวที่มีความคล้ายคลึงกับภรรยาตนเองด้านลักษณะนิสัยและพื้นเพของครอบครัวหญิงสาวรายนี้ต้องเปิดเผยเรื่องส่วนตัวทั้งหมดระหว่างการพูดคุย
ซึ่งไปไปโรงพยาบาลซึ่งเราต้องไปตรวจสุขภาพก่อนว่าเราสามารถบริจาคไข่ได้หรือเปล่าเช็คภายใน เอ่อเช็ค
อืม ตรวจภายใน
ใช่ตรวจภายในแล้วก็ตรวจสุขภาพเราทุกอย่างว่าเรามีสารสารอะไรแบบอย่างเช่นยาลดน้ำหนักเราได้กินหรือเปล่าแล้วยากูตรงกูต้าอะไรเงี้ยเพราะว่าสารพวกนี้มันจะมันจะมีผลกับในร่างกายข้างในของเราอะ
แล้วเมื่อไปพบคุณหมอแล้ว แล้วก็ทุกอย่างผ่าน ใช้ผล ใช้เวลากี่วันคะ ในกว่า กว่าที่แบบจะรู้ผลว่า ไข่เราผ่านนะ
อืม
ตัวเรา เอ๊ย สุขภาพเราผ่านนะ อะไร
วันเดียวค่ะ
วันเดียว คือรู้ตอนนั้นเลย
ใช่ตรวจเลือดตรวจทุกอย่างคือแบบเขาตรวจละเอียดจริงๆอืม
ตรวจทุกอย่างแล้ว อันนี้ค่าใช้จ่ายใครเป็นคนจ่าย
คือขั้นตอนทุกอย่างคือเราทำแต่ว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างคือเขาจ่ายคือเราต้องฉีดยาตลอดทุกวัน
ต้องตรงเวลาด้วย
ตรงเวลาเป๊ะค่ะเข็มแรกอะคะคือพยาบาลสอนฉีดเองด้วยฉีดก็ฉีดตรงช่วงหน้าท้อง
ในช่วงสองสัปดาห์หลังจากการพูดคุยตกลงซื้อขายตามความต้องการของทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วเป็นขั้นตอนของการฉีดยากระตุ้นไข่ซึ่งเกิดปฏิกิริยาแทรกซ้อนกับนางสาวเอคืออาการอ่อนเพลียและมีไข้การดูดไข่แพทย์จะใช้เวลาเพียงแค่สิบนาที
เขาจะให้ยานอนหลับ แต่ซึ่งเป็นยาซึ่งเป็นการแบบเหมือน
อืม
ไม่ได้กินอะแต่ไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหนเหมือนกันเหมือนเคสผ่าตัดเลยแต่ว่า
ห้ามกิน
ใช
น้ำ กิน่ข้าวไปก่อนเวลาเท่านี้
อืมใช่ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ
อะไรอย่างงี้ อื
พักฟื้นชั่วโมงกว่าๆเองค่ะ แต่ว่าพอพักฟื้นที่โรงพยาบาลชั่วโมงกว่าแล้วแต่ยายาที่แบบที่เรากินไปอะที่เรากินก่อนที่จะเก็บไข่กับยานอนหลับเงี้ยมันจะยังมีค้างอยู่ ซึ่งอืมก็แบบหลังจากนั้นจะประมาณปวดเหมือนปวดประจำเดือนมากกว่าที่จะปวดท้องแล้วก็เขาจะให้กินยาตามที่หมอสั่ง
อืม
ให้หมด แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
เป็นยาเป็นเพิ่มบำรุงสุขภาพ
เป็นใช่ใช่ค่ะเป็นเพิ่มเป็นบำรุงเราเองอะค่ะ
บำรุงเลือดหรือบำรุง
บำรุง จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะบำรุงเลือดแล้วก็โครโมโซมเราด้วยแหละมั้ง
กระดูก
การเสี่ยงขายไข่ของหญิงสาวรายนี้ได้รับค่าตอบแทน ห้าหมื่น บาท เธอมองว่าไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่กลับได้ทำบุญไปในตัว
แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้แบบให้ทำบ่อยนะคะ
อืมเขาให้ทำประมาณเท่าไรที่ปรึกษาคุณหมอมา
อืม ให้ทำ ปรึกษามาเต็มที่ก็แค่สองถึงสามครั้งก็ก็เต็มที่แล้วค่ะก็น่าจะพอแล้วเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะมีผลกระทบกับตัวเรา
จากคำแนะนำของแพทย์ทำให้เธอสนใจที่จะขายไข่อีกครั้ง นอกจากค่าตอบแทนที่เชื้อชวนแล้ว ผลบุญที่ได้ถือเป็นแรงจูงใจให้เธอมุ่งมั่นที่จะโลดแล่นกับธุรกิจนี้ต่อไป ดิษลดาวิชัยดิษฐ์ NBT News Focus